น้ำพริกปูม้านะครับ น้ำพริกจัดอยู่ในธุรกิจอาหารแปรรูปนะครับ ราคาถูกหาซื้อง่ายทานง่ายนะครับ ตลาดน้ำพริกการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ มีแบรนด์น้ำพริกหลากหลายแบรนด์วางขายตามท้องตลาดนะครับ ราคาน้ำพริกมีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยนะครับ
ปัญหาที่พบในตลาดน้ำพริกทั่วไป การแข่งขันสูงจากแบรนด์ที่มีอยู่แล้ว คุณภาพวัตถุดิบที่อาจไม่สม่ำเสมอ การขาดความแตกต่างในรสชาติหรือส่วนผสม สินค้าบางแบรนด์เน้นราคาถูกอาจทำให้คุณภาพลดลง เหตุผลที่เราต้องผลิตน้ำพริกปูม้า คือเพื่อเพิ่มความแตกต่าง สร้างจุดขายด้วยการใช้งานวัตถุดิบพิเศษ เช่น ปูม้า ซึ่งหายากในตลาดน้ำพริก เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเน้นเจาะตลาดกลุ่มที่มองหาน้ำพริกคุณภาพสูง พร้อมจ่ายในราคาที่สูง ขยายฐานการตลาดเพิ่มผลิตที่ตอบโจทย์ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศ สิ่งที่เราจะผลิตคือน้ำพริกปูม้า ใช้เนื้อปูม้าคุณภาพสูง เน้นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น เผ็ด หวาน เค็ม กลมกล่อม แพคเกจจิ้งสวยงามและปลอดภัยสำหรับเก็บรักษา กลุ่มเป้าหมาย คนรักอาหารไทยในประเทศและต่างประเทศ ผู้ที่ชอบของพรีเมียมยินดีจ่ายเพื่อสินค้าคุณภาพสูง กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มองหาผลิตภัณฑ์แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร คนรักสุขภาพใช้วัตถุดิบธรรมชาติไม่มีสารกันเสีย
วัตถุดิบนะคะคำนวณปริมาณวัตถุดิบสำหรับ 100 กระปุกค่ะ 1 วัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะ ใช้ปูม้าในส่วนของเนื้อปูค่ะ 10 กิโลกรัมพริกขี้หนูสวน 2 กิโลกรัม กระเทียม 1.5 กิโลกรัม หอมแดง 1 กิโลกรัม น้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้ 500 กรัมค่ะ น้ำเปล่า 1.5 ลิตร น้ำมะขามเปียก 1 ลิตร กะปิ 500 กรัม น้ำมันพืช 1 ลิตร น้ำเปล่า ใช้ประมาณ 500 กรัมค่ะ สูตรนะคะ เป็นอัตราส่วนของแต่ละวัตถุดิบในน้ำพริกปูม้า 150 กรัมต่อกระปุกค่ะ ปูม้านะคะ ในส่วนของเนื้อปู 66.67% พริกขี้หนู 13.33% กระเทียม 10% หอมแดง 6.67% น้ำตาลปี๊บ 3.33% น้ำเปล่า 10% น้ำมะขามเปียก 6.67% ค่ะ กะปินะคะ 3.33% น้ำมันพืช 6.67% น้ำเปล่า 3.33% ค่ะ กระบวนการผลิตนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมวัตถุดิบ ล้างปูม้าให้สะอาด แกะเนื้อให้ละเอียด โขลกพริกขี้หนู กระเทียม หอมแดง และกะปิให้ละเอียดค่ะ 2 นะคะ ผัดเครื่องปรุงค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงในกระทะหรือเครื่องผัดให้ร้อนนะคะ ใส่พริกที่โขลกแล้วลงไปผัดจนหอมค่ะ 3. ผสมปูม้า ใส่เนื้อปูลงไปผัดกับพริกจนเข้ากันได้ดีค่ะ 4. ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา และน้ำมะขามเปียกลงไป ผัดจนเครื่องปรุงทั้งหลายละลายเข้ากันค่ะ 5. บรรจุในกระปุกนะคะ เมื่อได้ที่แล้วให้บรรจุน้ำพริกลงในกระปุกที่สะอาดนะคะ และผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วค่ะ ปิดฝากระปุกให้แน่น 6 นะคะ ขั้นตอนการฆ่าเชื้อและการเก็บรักษาค่ะ ใช้กระบวนการฆ่าเชื้อ เช่นการอบฆ่าเชื้อหรือการใช้เครื่องฆ่าเชื้อค่ะ เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา เก็บน้ำพริกในที่เย็นและแห้งค่ะ นี้กลยุทธ์ราคาเชิงจิตวิทยา ตั้งราคาที่ 79 บาท แทนที่จะเป็น 80 บาท เพราะราคานี้ทำให้ลูกค้ารู้สึกรู้ว่ามันถูกลง เช่น 79 บาท ดูเป็นราคาที่ดีกว่า 80 บาท ในความรู้สึกของผู้บริโภคค่ะ กลยุทธ์การตั้งราคาตามตลาดนะคะ ศึกษาราคาน้ำพริกปูม้าในตลาด และตั้งราคาให้มีความแข่งขัน หรือถูกกว่าคู่แข่ง เพื่อดึงดูดลูกค้าในช่วงแรก ซึ่งราคานี้สามารถใช้เพื่อสร้างฐานลูกค้าประจำได้ค่ะ กลยุทธ์การตั้งราคาส่วนลดนะคะ มีการจัดโปรโมชั่น เช่น 2 แถม 1 เพื่อดึงดูดลูกค้าค่ะ กลยุทธ์ราคาการเพิ่มคุณค่านะคะ สื่อสารถึงคุณภาพและวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตค่ะ เช่น การใช้ปูม้าที่คุณภาพดี และวิธีการทำที่พิถีพิถัน ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าในราคานี้เป็นการซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ และมีคุณค่าและรสชาติพิเศษค่ะ
ข้อดี 1. รสชาติเป็นเอกลักษณ์ วัตถุดิบสดใหม่ เช่น ปูม้าและมะนาว เป็นต้น 2. เก็บรักษาได้นาน เพราะบรรจุภัณฑ์ดีแข็งแรง ช่วยยืดอายุสินค้า 3. ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุคใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาทำอาหาร 4. ตลาดกว้าง เป็นสินค้าที่กินง่ายและเป็นที่ต้องการในและต่างประเทศ ข้อควรระวัง 1. ต้นทุนวัตถุดิบ ปูม้าอาจจะเป็นสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นอยู่กับฤดูกาล 2. คุณภาพสินค้า หากการผลิตจัดเก็บรักษาไม่ดี อาจทำให้สินค้าเสียเร็ว 3. การแข่งขันสูง ต้องการจุดเด่นให้แตกต่างจากแบรนด์อื่น 4. กฎหมายและมาตรฐาน เช่น อย. หรือมาตรฐานการส่งออก ช่องทางการตลาด 1. ขายผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ เช่น ช้อปปี้ ลาซาด้า หรือโซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม 2. ร้านค้าในท้องถิ่น ร้านขายของฝาก ตลาดสด หรือซูเปอร์มาร์เก็ต 3. ส่งออก ขายให้กลุ่มคนไทยในและต่างประเทศ 4. จัดโปรโมชั่น เช่น แถมสินค้า ทดลองชิมสินค้า หรือจัดเซ็ตของฝาก
Problem ปัญหานะครับ รสชาติไม่กลมกล่อม ปัญหานี้อาจเกิดจากการปรุงรสที่ไม่พอดี เช่น เค็มมากไปหรือเปรี้ยวไปนะครับ 2. เนื้อปูไม่ละเอียดนะครับ บางครั้งเนื้อปูอาจไม่ละเอียดพอหรือเหนียวเกินไป ซึ่งทำให้ไม่เข้ากันกับเครื่องพริก 3 นะครับ น้ำพริกมีสีไม่สวย น้ำพริกอาจมีสีที่ไม่สวยหรือดูหมองคล้ำ ถ้าพริกหรือกระเทียมไหม้ขณะคั่วอาจทำให้สีเปลี่ยนนะครับ 4. น้ำพริกมีความเข้มข้นหรือเหลวเกินไป บางครั้งน้ำพริกอาจมีความข้นเกินไปหรือเหลวเกินไป ซึ่งอาจเกิดการใช้ส่วนผสมที่มีน้ำมากเกินไป 5. ไม่พอดีกับอาหารที่เสิร์ฟ รสชาติของน้ำพริกบางครั้งอาจไม่เข้ากันกับข้าวหรือผักสดที่เสิร์ฟนะครับ Solution วิธีการแก้ปัญหานะครับ 1. การแก้ไขคือการปรับรสชาติโดยการเพิ่มน้ำตาลหรือน้ำมะนาวนะครับ 2. การใช้ครกบดละเอียดหรือการเลือกปูสดๆ ช่วยให้เนื้อปูละเอียดขึ้นนะครับ 3. คั่วเครื่องเทศเบาๆ และระมัดระวังไม่ให้ไหม้นะครับ 4. การปรับความข้นสามารถทำได้ด้วยการปรับปริมาณน้ำหรือการเคี่ยวให้ข้นขึ้นครับ 5. ปรับรสชาติให้เหมาะสมกับสิ่งที่จะกินคู่กันครับ
ตัวชี้วัดสำคัญ คาดว่าจะมียอดขาย 5 ล้านบาทใน 1-2 ปีแรก คาดว่าจะคืนทุนภายใน 1-2 ปี กลยุทธ์ลดความเสี่ยง พัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความได้เปรียบในการแข่งขัน ศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภค ศึกษาตลาดออนไลน์เพื่อปรับตัวสม่ำเสมอ
จุดเด่นเฉพาะตัวนะคะ วัตถุดิบสดใหม่จากปูม้าคุณภาพ ใช้ปูม้าสดจากแหล่งธรรมชาติหรือฟาร์มที่มีมาตรฐานค่ะ คุณภาพดี เนื้อหวาน แน่น หอมกลิ่นทะเลแท้ค่ะ สูตรลับเฉพาะนะคะ รสชาติจัดจ้านแบบไทยแท้ น้ำพริกปรุงด้วยสูตรเฉพาะที่ผสมผสานสมุนไพรและเครื่องปรุงแบบไทยดั้งเดิมค่ะ รสชาติจัดจ้านถึงใจทั้งเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มครบรสค่ะ ตอบโจทย์คนรักสุขภาพค่ะ ไม่มีวัตถุกันเสีย ใช้น้ำมันคุณภาพไขมันต่ำ ใช้สมุนไพรที่มีประโยชน์ค่ะ เช่น กระเทียม พริกไทย ขิง พริกค่ะ สะดวกทานง่าย เหมาะกับทุกมื้อ แพ็กเกจพร้อมทานสะอาดทนทาน พกพาสะดวก ใช้เวลาเตรียมอาหารน้อยค่ะ เหมาะสำหรับชีวิตคนเมืองที่เร่งรีบ หลากหลายวิธีการกิน กินกับข้าวสวย ข้าวเหนียว ผักสด ผักลวก หรือจะเป็นเครื่องจิ้มขนมจีนก็ดีค่ะ
ข้อได้เปรียบคู่แข่ง แหล่งวัตถุดิบปูม้าสดคุณภาพสูง เฉพาะเจาะจง สูตรน้ำพริกลับเฉพาะที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ความร่วมมือกับชุมชนหรือกลุ่มวิสาหกิจในท้องถิ่น การใช้เทคโนโลยีการผลิตและการถนอมอาหารขั้นสูง การใช้สมุนไพรแท้และวัตถุดิบคุณภาพสูง แพ็กเกจจิ้งที่สะดุดตาและตอบโจทย์การใช้งาน มีตลาดส่งออกหรือได้รับการยอมรับในระดับสากล ความเชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัล ช่องทางการติดต่อออนไลน์ผ่านช่องทางแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ เช่น ช้อปปี้ ลาซาด้า หรือโซเชียลมีเดียอย่างเช่น เฟซบุ๊กและอินสตาแกรม ร้านค้าในท้องถิ่น ร้านขายของฝาก ตลาดสด หรือซูเปอร์มาร์เก็ต ส่งออก ขายให้กลุ่มคนไทยในต่างประเทศ
กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย คนรักอาหารไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผู้ที่ชอบของพรีเมียมยินดีจ่ายเพื่อสินค้าคุณภาพสูง กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มองหาผลิตภัณฑ์แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร คนรักสุขภาพใช้วัตถุดิบธรรมชาติและไม่มีสารกันเสีย
โครงสร้างต้นทุนนะคะ ต้นทุนคงที่ ค่าเช่าสถานที่ค่ะ ค่าเครื่องมือ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ ค่าประกันภัยค่ะ ต้นทุนแปรผันนะคะ มีค่าวัตถุดิบ ค่าแรงงานรายชิ้น บรรจุภัณฑ์ ค่าน้ำมัน และพลังงาน ค่าโฆษณาและโปรโมชั่นค่ะ ต้นทุนการขายและการตลาดนะคะ ค่าใช้จ่ายทางการตลาด ค่าขนส่ง การจัดจำหน่าย และค่าโปรโมชั่นและส่วนลดค่ะ
กระแสรายได้ การขายสินค้า การขายสินค้าผ่านช่องทางค้าปลีกส่ง ตัวแทนจำหน่าย และออนไลน์ รายได้การบริการจัดส่งถึงที่ รายได้การเปิดทำเวิร์กช็อป รายได้การจัดทำโปรโมชั่น